ครับ ฮ.นกฮูกตาโตนะครับ บ้านกุดหว้านะครับ บั้งนี้เป็นตะไลแสนนะครับ บั้งที่เท่าใดนั้นลืมนับไปแล้วนะครับ
สีเขียวแดงอะ
แต่จุดแล้ว จุดแล้ว บึ๊บ ครับ ควันโขมง ดูแล้ววิ่งออกเลยนะครับ
ติดครบบ่นะ
เข้าสู่บังเกอร์ หมดแล้วครับท่าน ยกตัวขึ้นแล้วอย่างสวยงาม ฮ.นกฮูกตาโต
หมุนแบบ บั้งนี้หมุนแบบห่างๆ นะครับ งามแฮง หมุนช้าๆ
ขออนุญาตแจ้งเวลาอย่างเป็นทางการ ลำดับการจุดที่ 20 เทพเทวาเหินฟ้า 2
ก้าวยาวๆ นะครับ บั้งนี้
ทำเวลาได้
กลางหรือไม่
448.51 วินาที
กลางปึ๊บ
เทพเทวาเหินฟ้า 2
นะ
ทำเวลาได้
กาบกล้วยปลิวเวิน
448.51 วินาที
กาบกล้วยนะครับ ร่มมันใหญ่
ที่จุดกำลังขึ้นสู่ท้องฟ้า
ประมาณ 10 เมตรเลย
ก็คือลำดับการจุดที่ 21
ปา 21 แล้ว
ก็คือ ฮ.นกฮูกตาโต
นะครับ ร่มใหญ่แฮง
จะกางสมบูรณ์ไหมสำหรับร่ม
เข้าต่อเลยนะครับ เทพบูรพา 2 เทพบูรพา 2
นะครับ นี่
ฮ.นกฮูกตาโตร่มกางสมบูรณ์นะครับ
ร่มใหญ่มันต้านลมเนาะ
ตามเข้าเลยนะครับ
การนับเวลาเขานับตอน
เทพบูรพา 2
หรือว่านับ
นับเบิดเลย เป็นร่มกางตั้งแต่นี่จนฮอดปลายไม้
ตามด้วยเทพดาวเหนือ 1 นะครับ จ่อคิวไว้เลย
ท่านผู้ชมฝากถามมาครับท่าน ว่าบั้งไฟตะไลล้านทุกบั้งนั้น หรือบั้งไฟตะไลแสน หมุนเกลียวลักษณะทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกาครับ ท่านอาจารย์ดอนครับ ท่านผู้รู้
ส่วนมากจะหมุนทวนเข็มนะครับ ส่วนมากจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา วันนี้หมุนตามบอกครับ ก็แล้วแต่ช่างเขาจะหัน จะหมุนปลายไปด้านไหนก็แล้วแต่ช่างนะครับ มันขึ้นอยู่กับช่างเขาจะหันไปทางไหน
ขึ้นอยู่กับการแต่งรูนะครับ
ด้วยมีรูบังคับอยู่สี่รู
ครับผม
โอ้ ขนาดรูเดียวที่บ้านยังดูแลยากเนาะ บั้งไฟนี่สี่รูนี่คือยังไงครับอาจารย์ดอน
ตกบ่ไกลนะครับ บั้งนี้กะ
ไม่รู้จะปกครองยังไงนี่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรักษารูแล้ว
รักษาตัวเองก็ยังไม่รอด
รักษาตัวเอง
ลองมัด
เข้าเลยนะครับ
รักษาฮู
เข้าเลยนะครับเข้าต่อเลยนะครับ
เอาสรุปแล้วนะครับบั้งไฟตะไลนั้นจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับตามแรงฉีดแรงส่งของรูบั้งไฟจะ เจาะรูลักษณะเอียงเอียงเฉียงเฉียงนิดๆเพื่อจะเป็นการบังคับให้กงบั้งไฟและบั้งไฟหมุนเป็นวงกลมครับท่าน
ครับก็แล้วแต่ช่างนะครับ
ขึ้นอยู่กับทิศทางของรูที่ทำนะครับรูหมุนนะครับ
แต่ตอนนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับทำเวลาสูงสุดในขณะนี้นะครับทำสถิตินำอยู่ขณะนี้นะครับ
สูงสุดเท่าไหร่ครับตัวนี้สูงสุดเท่าไหร่
หลัก500 วิขึ้นนะครับ
นิ่งๆนะครับตอนนี้
องค์ชายใหญ่นะครับนำอยู่นะครับ ข้อมูลขององค์ชายใหญ่ที่จุดไป นะครับนำอยู่ 575.70 วินาทีนะครับ
ครับกำลังเข้าเดี๋ยวนี้ก็คงจะเป็นค่ายเทพบุรพา2เทพบุรพา2นะครับตามด้วยเทพดาวเหนือ1 จ่อคิวเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจุดให้เรา
ไม่ได้
เหมือนของสิทธิ์ช่างแดงเมื่อกี้จุดให้
แต่งหู้แล้วก็จุดเลย
เพราะเป็นกายสอสารจันทร์
เปิดหู้
ก็ส่วนมากแล้วเราเคยเห็น ปีที่จุดอยู่ที่วัดป่า
ที่ขายเสือตะไล
นี่แหละบั้งไฟตะไล
เพิ่นเขาเจ้านอน
หลายคนก็บอกว่าไม่อยากเข้าไป
ถ่ายบรรยากาศ
ก็เพราะว่ามันเกิดอย่างนี้แต่ไม่เข้าไปก็มันจะทำให้เวลามันช้า ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงถือว่า
มาป้ายเขียวพี่ต้องมาป้ายเขียวพี่นะ แต่เก่าอยู่ต้นไม้พี่ว่าแมนมาจุดก่อน
อยู่ที่ลานจุดนะครับลำดับที่ 22 เทพบุรพา2นะครับขณะนี้ธงแดง ยังไม่พร้อมที่จะทำการจุด เราให้เวลาอยู่8 นาที สำหรับการเตรียมความพร้อมแต่งชนวน เพื่อที่ทำการจุดนะครับถ้าเกินกว่านั้นนะครับ จะถูก ตัดคะแนนนะครับ
เร็วกว่านั้นได้ยิ่งดีนะครับ
ครับผม
ลำดับที่ 22 มีชื่อว่าเทพบุรพา2ข้อมูลของบั้งไฟ
ครับกำลังจะข้ามหัวเข้าไปแล้วนะครับ
นี้เป็นบั้งไฟตะไลแสน ความยาวของบ้างนั้น3 เมตร
กำลังจะข้ามหัวเข้าไปแล้ว
เส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วครึ่ง
พูดเลยไปพุ่น นี่ประมาณบาน โอ้จ่าแห้งนะครับ
ความยาวของเส้นรอบวงประมาณ 9.42 เมตร
ร่มใหญ่นะครับ ประมาณ
พื้นที่ภายในวงกลมประมาณ 7.071 ตารางเมตร
นิ่งๆแล้วกำลังสิหย่อนตัวลงหาเฮาเลย
นี่มันสิลงหมองหนา
เออ นี่
เตรียมตัวนะคะแบกกล้องนะคะ
ความยาวของร่ม
นี่ครับ บั้งข้างล่าง
นี่ใหญ่กระด้อ บอกว่างั้นนะครับ สูตรดินประสิวนะครับ สูตรปุ๋ย 13 0
บั้งนี่ละชัดกว่าหมู่เลย
ชัดสิ อยู่บน
ผู้ให้การสนับสนุน ร้านถูกดีบุญยืนพาณิชย์
เดี๋ยวนะครับ
ทีมงานเทพบูรพา
เทพบูรพานะครับ นี่เสี่ย
ทีมงานเจ๊ศรีพา
กำลังจะจุดต่อไปนะครับ
รับประกันคุณภาพโดยป๋าแค่
หน้าเวที
หรือเทพแค่กับเทพอ้วน สถิติปีที่แล้ว 65 วินาที